สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูก้าวนะครับ วันนี้นะครับครูก้าวจะมาสอนวิชาประวัติศาสตร์นะครับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการอพยพของชาวจีนนะครับในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ก็นะครับมันเป็นเหตุการณ์นะครับที่เรียกได้ว่ามีความสำคัญนะครับ แล้วก็มันมีผลนะครับต่อการพัฒนาการทางประวัติศาสตร์นะครับของประเทศไทยของเรานะครับ และนะครับในวันนี้นะครับครูนะครับก็ได้ไปเจอคลิปวิดีโอนะครับที่น่าสนใจนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เราไปชมกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูณัฐฐาราชบุตรแล้วนะคะ หรือว่าคุณครูพอพอค่ะ วันนี้นะคะมาด้วยลุคผมสั้นค่ะ แล้วก็สีผม ไม่ได้ติดโหลกผมนะคะ ใส่วิกค่ะ จะได้เก๋ๆไง จะได้มีรูปแบบหลายๆแบบเนาะ ต่อไปอีกหน่อยก็จะมีขนตาอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ อันนี้สงสัยไหมคะ ทำไมเมื่อกี้ครูจิ้มได้ นี่เป็นแว่นตารุ่นพิเศษนะคะ เวลาที่เราคันตาเราก็สามารถที่จะเอามือเข้าไปเกาแบบนี้ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ มาเข้าเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้เลยดีกว่านะคะ วันนี้เราจะเรียนการเป็นเรื่องตัวอย่าง เหตุการณ์สำคัญที่มีผลต่อพัฒนาการทางด้านประวัติศาสตร์นะคะ ก็คือการอพยพของชาวจีนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนเข้าใจเหตุการณ์สำคัญที่มีผลต่อพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ แบบทดสอบก่อนเรียน เตรียมปากกาและกระดาษให้พร้อมนะคะ แล้วเรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนด้วยกันค่ะ ข้อที่ 1 ข้อใดไม่ใช่สาเหตุการอพยพออกนอกประเทศของชาวจีนกอไก่ภัยธรรมชาติ ขอไข่การเพิ่มของประชากร คอควายการลดของประชากร งองูการเมืองภายในจีน ไปข้อที่ 2 กันเลยค่ะ พื้นที่ที่ชุมชนชาวจีนอาศัยอยู่ก่อนสมัยรัตนโกสินทร์ส่วนมากอาศัยอยู่บริเวณใดกอไก่ทางใต้ของแม่น้ำเจ้าพระยา ขอไข่ทางเหนือของแม่น้ำเจ้าพระยา คอควายทางตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา และงองูทางตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 ลูกหลานชาวจีนอพยพคนใดที่มีบทบาทในการปกครองและพัฒนาเมืองตรังในอดีตกอไก่ลาลูแบร์ณนคร ขอไข่จอห์นเบลริง คอควายโทมัสแตมฟอร์ด งองูคอซิมบี้ณระนอง ข้อที่ 4 ค่ะ ตระกูลใดของชาวจีนที่เข้ามารับราชการในไทยและเคยเป็นเจ้าภาษีในนายอากรคะกอไก่ณนคร ขอไข่ณสงขลา คอควายณเชียงใหม่ งองูณลำพูนค่ะ ข้อ 5 นะคะ ข้อใดเป็นชื่อของสมาคมลับชาวจีนที่มีการซ่องสุมกำลังสมาคมลับลักลอบซื้อขายฝิ่นคะกอไก่ยี่ปัว ขอไข่ไต้กง คอควายอาโฮ งองูอังยี่ ทำเสร็จแล้วเราไปเฉลยกันค่ะ เฉลยแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ ข้อที่ 1 คอควาย ข้อ 2 งองู ข้อ 3 งองู ข้อ 4 ขอไข่ และข้อที่ 5 งองูค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกกี่ข้อกันเอ่ย ต่อไปเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ สาเหตุการอพยพออกนอกประเทศของชาวจีนค่ะ 1. การเมืองภายในของจีนค่ะ เนื่องจากตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 24 นะคะ จีนเกิดความวุ่นวายภายในประเทศ รวมทั้งเกิดการกบฏภายในค่ะ จึงทำให้คนจีนเนี่ยอพยพออกนอกประเทศนั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 เป็นปัญหาเรื่องภัยธรรมชาติค่ะ มณฑลกวางตุ้งและมณฑลฝูเจี้ยนนะคะ ประสบปัญหาภัยน้ำท่วมและฝนแล้งติดต่อกันหลายปีค่ะ และข้อ 3 การเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรนะคะ ชาวจีนเพิ่มจำนวนประชากรเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ซึ่งไม่ได้สัดส่วนกับการขยายพื้นที่เพาะปลูกนะคะ เลยทำให้เกิดความอดอยาก และก็มีการอพยพมากขึ้นค่ะ ต่อไปเป็นคำถามนะคะ คุณลุงนะคะก็ได้ถามคำถามว่า ในสมัยนั้นปัญหาด้านภัยธรรมชาติที่มณฑลกวางตุ้งและมณฑลฝูเจี้ยนประสบภัยพิบัติใดติดต่อกันหลายปีครับ เด็กชายชาวประมงจึงตอบว่า ประสบภัยน้ำท่วมและฝนแล้งติดต่อกันหลายปีครับโอ้โหถูกต้องเลยนะคะ เก่งมากค่ะ ปัจจัยที่ทำให้ชาวจีนอพยพเข้ามาในไทยนะคะ เรามาดูปัจจัยข้อที่ 1 กันค่ะ ปัจจัยด้านความอุดมสมบูรณ์และความสงบสุขในแผ่นดินไทยค่ะ เนื่องจากไทยนะคะเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ ประกอบกับตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 24 นะคะ จีนเกิดความวุ่นวายภายในประเทศค่ะ ในขณะที่ประเทศไทยนะคะ แผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินที่มีความสงบสุข ประกอบกับคนไทยยังเปิดกว้างให้กับ ชาวต่างชาติด้วยก็เลยทำให้ชาวจีนเนี่ยอพยพเข้ามาในเมืองไทยเยอะนะคะ ต่อไปเป็นปัจจัยที่ทำให้ชาวจีนอพยพเข้ามาในไทยข้อที่2ค่ะ เป็นปัจจัยเรื่องของพื้นที่นะคะ ปัจจัยที่มีชุมชนชาวจีนขนาดใหญ่อยู่ในไทยอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่ยุคการค้าสำเภาในสมัยอยุธยาค่ะ ซึ่งชาวจีนก็ได้อาศัยอยู่ในหลายแห่งนะคะ ต่อมาในสมัยธนบุรีนะคะ สมัยธนบุรีเห็นภาพนี้นักเรียนน่าจะพอดูออกนะคะว่าน่าจะพอจำได้เพราะเราเคยดูแผนที่นี้กันไปแล้ว แผนที่นี้เป็นแผนที่ของกรุงรัตนโกสินทร์ปัจจุบันนะคะที่อยู่ทาง ขวามือนะคะ เส้นตรงกลางตรงนี้นะคะก็คือเส้นของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ส่วนทางด้านทิศตะวันตกคือกรุงธนบุรีนะคะ ทางด้านทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือฝั่งนี้นะคะ เดิมเป็นที่อยู่อาศัยของชุมชนชาวจีนค่ะ ทางด้านฝั่งทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเดิมเป็นชุมชนที่อยู่อาศัยของชาวจีน แต่ต่อมาเมื่อรัชกาลที่1ทรงย้ายเมืองหลวงจากทิศตะวันตกมาทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็เลยได้ให้ชาวจีนเนี่ยย้ายชุมชนไปตั้งที่ใหม่ที่เรียกว่าสำเพ็งค่ะ ต่อไปเป็นคำถามค่ะ จากคุณลุงเหมือนเดิมนะคะ คุณลุงก็ถามว่าพื้นที่ชุมชนชาวจีนก่อนสมัยรัตนโกสินทร์ส่วนมากอาศัยอยู่บริเวณใดครับนักเรียนตอบพร้อมๆกันกับเด็กชายชาวประมงเลยนะคะ ตอบ ทางด้านทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เก่งมากเลยค่ะ ตั้งใจเรียนนี้มากนะคะ ต่อไปค่ะ ผลการอพยพการเข้ามาของชาวจีนนะคะ 1. ด้านการเพิ่มกำลังคนค่ะ เนื่องมาจากว่าตั้งแต่สมัย ที่เราเสียกรุงศรีอยุธยามานะคะ จนมาถึงสมัยธนบุรี แล้วก็มาถึงช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนรัชกาลที่1เนี่ย เรายังคงมีปัญหาเรื่องการทำสงครามอยู่เรื่อยๆนะคะ รวมทั้งประชาชนที่อพยพย้ายถิ่นเพื่อหลีกหนีสงครามเนี่ยทำให้มีคนอาศัยอยู่น้อยนะคะ มีชาวไทยอยู่น้อย แล้วก็เลยการที่คนจีนอพยพเข้ามาปีละเยอะๆเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้เป็นการเพิ่มแรงงานเวลาที่ฟื้นฟูบ้านเมืองได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นี่นะคะ ชาวจีนก็อพยพเข้ามาในประเทศไทยทุกปีเลยนะคะ คำถามจากคุณตาค่ะคุณลุงนะคะ ถามว่าด้านการเพิ่มกำลังคนของชาวจีนหมายถึงอะไรครับ เด็กชายตอบว่าเป็นการเพิ่มแรงงานให้กับประเทศไทยครับ เพราะว่าเวลานั้นน่ะมีการฟื้นฟูบ้านเมืองอยู่ ตั้งใจเรียนตอบถูกอีกแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ผลของการอพยพเข้ามาของชาวจีนในข้อที่2นะคะ เป็นเรื่องของการปกครองค่ะ ชาวจีนบางคนก็ได้เป็นกำลังสำคัญในการปกครองนะคะ ก็คือมาเป็นขุนนางไทยนี่แหละค่ะ อย่างเช่นนายเหยียงนะคะ ก็เป็นต้นตระกูลของตระกูลณสงขลาค่ะ แล้วก็ได้เป็นพระยาสงขลานะคะ ในช่วงพุทธศักราชที่ 2318 ถึง 2327 นะคะ นอกจากนั้นค่ะก็ยังมีลูกหลานชาวจีนอพยพที่มีบทบาทสำคัญต่อการปกครองหลายเมืองเลยนะคะ เช่นคอซิมบี้นารนองค่ะ นอกจากคอซิมบี้นารนองหรือพระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดีจะเป็นเจ้าเมืองตรังแล้วนะคะ ท่านก็ยังเป็นบุคคลแรกเลยค่ะที่ได้นำยางพาราเข้ามาปลูกในประเทศไทยนะคะ คำถามค่ะ ลูกหลานชาวจีนที่เคยเป็นเจ้าเมืองตรังคือผู้ใดครับ ครูว่าข้อนี้นักเรียนเราต้องตอบได้ทุกคนแน่นอนค่ะ ตอบนะคะ คอซิมบี้นารนองครับผม ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ ตอบถูกกันทุกคนเลยเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ผลการอพยพเข้ามาของชาวจีนในข้อ 3 นะคะ ด้านเศรษฐกิจค่ะ ชาวจีนนะคะก็เข้ามาประกอบอาชีพต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการค้า การทำสวนผัก เลี้ยงสัตว์ รวมจนถึงการเป็นเจ้าภาษีนายอากรนะคะ ซึ่งก็มีความสำคัญกับเศรษฐกิจของไทยมากนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 3 ค่ะ ตระกูลของชาวจีนนะคะ คือตระกูลณสงขลาเนี่ยก็เคยเป็นเจ้าภาษีนายอากรด้วยนะคะ นี่นะคะ ชาวจีนก็เข้ามาประกอบอาชีพกันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ คำถามค่ะ สมัยรัชกาลที่ 3 ตระกูลใดเคยเป็นเจ้าภาษีนายอากรครับ นักเรียนช่วยกันตอบพร้อมกันกับเด็กชายชาวประมงนะคะ นั่นก็คือตระกูลณสงขลานั่นเองโหเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ผลการอพยพในข้อที่ 4 นะคะ เป็นเรื่องของด้านสังคมค่ะ ชาวจีนบางส่วนนะคะ ก็ไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศค่ะ เข้ามาแล้วก็มาทำผิดกฎหมายนะคะ มีการรวมตัวกันเป็นสมาคมลับเป็นอั้งยี่นะคะ แล้วก็มีการลักลอบซื้อขายฝิ่น แม้ว่าทางราชการเนี่ยจะห้ามซื้อขายฝิ่นก็ตามนะคะ เพราะว่าการสูบฝิ่นการซื้อขายฝิ่นเนี่ยทำให้เกิดการเสียทรัพย์ การเสียสุขภาพ เกิดปัญหาครอบครัว แล้วยังอาจจะเกิดปัญหาการลักขโมย แล้วก็เป็นอันธพาลด้วย เพื่อที่จะได้เงินมาสูบฝิ่นนั่นเอง ทางราชการนะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 ถึงสมัยรัชกาลที่ 3 เนี่ย ก็เลยได้สั่งห้ามว่าการซื้อขายฝิ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่คอยตรวจยึดแล้วก็บุกทำลายฝิ่นนะคะ เพื่อไม่ให้ในประเทศไทยของเราเนี่ยมีฝิ่นมามอมเมานั่นเองค่ะ นี่นะคะ สภาพของคนสูบฝิ่นก็วันๆก็จะนอนแล้วก็นอนแล้วก็สูบฝิ่นนะคะ เสียทั้งทรัพย์เสียทั้งสุขภาพแล้วก็เกิดปัญหาครอบครัวค่ะ ต่อไปค่ะเป็นคำถามนะคะ คุณลุงก็ถามคำถามว่า ชื่อกลุ่มสมาคมลับชาวจีนที่มีการซ่องสุมกำลัง สมาคมลับลักลอบซื้อขายฝิ่น คือกลุ่มใดครับ ตอบค่ะ ชื่อว่ากลุ่มอังยี่ครับผม ถูกต้องเลยนะคะ เก่งมากเลยเด็กชายชาวประมงแล้วก็นักเรียนของเราเนี่ยตอบถูกทุกข้อเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการจัดระเบียบสังคมชาวจีนในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ ชาวจีนนะคะ ข้อที่ 1 ให้ชาวจีนเนี่ยค่ะจ่ายเงินผูกปี้นะคะ จ่ายเงินผูกปี้แทนการเกณฑ์แรงงานค่ะ ซึ่งทำให้รัฐเนี่ยมีรายได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะควบคุมประชากรชาวจีนได้ค่ะ ในข้อที่2นะคะสำหรับเมืองที่มีชาวจีนอพยพอยู่มากเนี่ยก็ให้มีกรมการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ เป็นชาวจีนอยู่ด้วยค่ะ ข้อที่3นะคะกวดขันให้หัวหน้าหรือเฒ่าแก่ ซึ่งเป็นนายทุนที่รับชาวจีนอพยพเข้ามาเนี่ยดูแลชาวจีนให้ดีนะคะ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นภาพการอพยพเข้ามาแล้วก็การอยู่อาศัยของชาวจีนนะคะ ต่อไปเป็นคำถามจากคุณลุงค่ะ คุณลุงก็ถามว่า เงินที่ชาวจีนต้องจ่ายเพื่อการแทนการเกณฑ์แรงงานเรียกว่าอย่างไรครับ เด็กชายชาวประมงของเราก็ตอบว่า เงินผูกปี้ครับโอ้โหถูกต้องเลยนะคะ ค่ะ เรามาสรุปกันนะคะ ด้วยวิธีการต่างๆ ดังกล่าวที่เราได้ดำเนินการมานะคะ ประกอบกับการที่ชาวไทยเนี่ยมีคุณลักษณะพิเศษในด้านของความผสมกลมกลืนค่ะ ยินดีต้อนรับชาวต่างชาตินะคะ ไม่ใช่แค่ชาวจีนเท่านั้น จึงทำให้ชาวจีนเนี่ยรักแผ่นดินไทยค่ะ แล้วก็ตั้งรกรากในเมืองไทยนะคะ รวมทั้งแต่งงานกับหญิงไทยค่ะ จนมีลูกหลานนะคะ สืบทอดกันมา และในที่สุดก็กลายเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนในปัจจุบันนี้เองค่ะ ต่อมาเรามาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะ แบบทดสอบหลังเรียนในข้อที่ 1 ค่ะ ลูกหลานชาวจีนอพยพคนใดมีบทบาทในการปกครอง และพัฒนาเมืองตรังในอดีตกอไก่ลาลูแบร์ณนครค่ะ ขอไข่จอห์นเบลริง คอควายโทมัสแตมฟอร์ด งองูคอซิมบี้ณระนองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ข้อใดเป็นชื่อของสมาคมลับชาวจีนที่มีการซ่องสุมกำลังและลักลอบซื้อขายฝิ่นค่ะกอไก่ยี่ปัว ขอไข่ไต้กง คอควายอาโฮ งองูอังยี่ ไปข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 ตระกูลใดของชาวจีนที่เข้ามารับราชการในไทย และเคยเป็นเจ้าภาษีนายอากรค่ะกอไก่ณนคร ขอไข่ณสงขลา คอควายณเชียงใหม่ งองูณลำพูนค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ พื้นที่ชุมชนชาวจีนที่อยู่อาศัยก่อนสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ส่วนมากอยู่อาศัยบริเวณใดกอไก่ทางใต้ของแม่น้ำเจ้าพระยา ขอไข่ทางเหนือของแม่น้ำเจ้าพระยา คอควายทางตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา งองูทางตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ข้อที่ 5 ค่ะ ข้อใดไม่ใช่สาเหตุการอพยพออกนอกประเทศของชาวจีนกอไก่ภัยธรรมชาติขอไข่การเพิ่มของประชากรคอควายการลดของประชากร งองูการเมืองภายในของจีน เรียบร้อยแล้วเราไปเฉลยแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะ เฉลยแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ ข้อที่ 1 งองู ข้อ 2 งองู ข้อ 3 ขอไข่ ข้อ 4 งองู และข้อที่ 5 คอควายค่ะ ถูกกันกี่ข้อเอ่ย ต้องขอขอบคุณเอกสารอ้างอิงทุกอย่างนะคะ ที่ทำให้เราได้มีบทเรียนออนไลน์กันในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูและน้องฉายค่ะ วันนี้เป็นน้องฉายนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ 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 บ๊ายบาย
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับในเรื่องของการอพยพของชาวจีนนะครับในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับเจ้าของคลิปวิดีโอนะครับที่ จัดทำคลิปวิดีโอที่น่าสนใจนะครับให้เราได้มารับชมและได้เรียนรู้นะครับก็นะครับในการอพยพของชาวจีนนะครับในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยนะครับนักเรียน ถามว่านะครับสาเหตุนะมีสาเหตุจากอะไรครับ เยี่ยมมากนะครับสาเหตุที่เรียกว่าชาวจีนเนี่ยนะครับต้องมีการอพยพนะครับออกนอกประเทศนะครับก็เพราะว่าการเมืองภายในประเทศจีนนะครับมีอะไรอีกภัยธรรมชาติ เยี่ยมมากนะครับแล้วก็อะไรอีกครับอีกอันหนึ่ง สุดยอดครับนักเรียนสุดยอดนะครับการเพิ่มจำนวนนะครับของ ประชากรในประเทศจีนนะครับทีนี้นะครับ ปัจจัยนะครับที่เรียกได้ว่าทำให้ชาวจีนเนี่ยนะครับเขาอพยพนะครับเข้ามาในประเทศไทยเพราะว่าอะไรเพราะประเทศของเรานั้นเพราะอะไรครับ นะครับมีความอุดมสมบูรณ์นะครับมีความสงบสุขนะครับแล้วก็ เรียกได้ว่าเหมือนกับเขา หลั่งไหลตามกันมานะทีนี้เนี่ยนะครับ ถามว่านะครับมันมีข้อดีไหมนะมันก็มีข้อดีนะครับในด้านของการเพิ่มกำลังคนนะครับช่วยเพิ่มแรงงานนะครับให้กับเมืองไทยในเวลาที่ฟื้นฟูบ้านเมืองเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะด้านการปกครองล่ะก็เรียกได้ว่า บางคนเนี่ยก็ได้มีบทบาทนะครับทางด้านการปกครองโดยเป็นขุนนางนะครับก็อย่างเช่นนะชาวจีนนะครับที่ชื่อเหยียงนะเป็นพระยาสงขลานะครับแล้วก็เรียกได้ว่า เป็นต้นตระกูลนะครับของณสงขลา นะครับ แล้วมีอะไรอีกด้านเศรษฐกิจนะครับก็ชาวจีนที่อพยพมาเนี่ยนะครับก็ประกอบอาชีพต่างๆนะครับก็อย่างเช่นค้าขายนะครับ ทำสวนผักเลี้ยงสัตว์รวมถึงเป็นเจ้าภาษีนะนายอากรนะครับก็ เรียกได้ว่ามีความสำคัญนะครับกับเศรษฐกิจของไทยเรานะครับแล้วก็ในด้านสังคมเนี่ยนะครับชาวจีนที่อพยพมาบางส่วนก็เรียกได้ว่ามีการทำผิดกฎหมายนะมีการรวมตัวกันตั้งเป็นอั้งยี่นะครับหรือเป็นสมาคมลับนะครับที่ ลักลอบซื้อขายฝิ่นนะส่งผลให้ชาวไทยเนี่ยนะครับก็ต้องเรียกได้ว่าสูบตามไปด้วยทางราชการก็ต้องออกประกาศว่าห้าม ซื้อขายแล้วก็สูบฝิ่นนะครับมัน เป็นการผิดกฎหมายนะครับก็นะครับเดี๋ยวการบ้านนะครับครูจะใส่เอาไว้ใน Google Classroom นะครับก็อย่าลืมเข้าไปทำกันนะครับแล้วก็ส่งกันด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับช่วงนี้นะครับโควิดมันก็ยังระบาดอยู่นะครับตอนนี้โอไมครอนใช่ไหม เยี่ยมมากเลยนะต้องระมัดระวังนะครับยึดมาตรการของทางภาครัฐนะครับสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆนะครับหลีกเลี่ยงการไปในพื้นที่ที่มีคนเยอะๆนะครับขอนักเรียนปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ